สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าที่อยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะพี่น้อง นี่ป้าดาบ้านทุ่งพามาเบิ่งสวนผักเนาะค่ะเนาะ ผักกำลังงามพี่น้อง ผักเขียวปีเนาะพี่น้อง ผักกาดเขียวปี และคั้นส้ม เขียวงามคัก โอ้นกพี่น้องเอ้ย <laughs> นกกระจอกมาจิกศพนกปลอมจนว่าสิหมดแล้ว <laughs> ผักกำลังงามพี่น้อง นกบ่มากินน่ะงามคักค่ะ ผักกาดเขียวปีสวยๆเนาะค่ะ ผักกวางตุ้งค่ะพี่น้อง ตัวนี้เพิ่งแตะใหม่ นี่กาเบี้ยผักกาดน้อยพี่น้อง ตะไคร้มากันนกเนาะค่ะ นกหลายหลาย อันนี้ต้นเสี้ยนท่อเนาะพี่น้อง กำลังงามเนาะพี่น้องเอาในมาปลูก ปลูกผักบัวเลยนะพี่น้องเอ๋ยงามค่ะ มีสะระแหน่กำลังงาม มีกาเบี้ยผักเนาะพี่น้องเนาะ กำลังขึ้นพี่น้องผักบุ้ง พริก ปลูกมะเขือ ปลูกมะเขือ ใบกะเพรา มะละกอน้อย เรามาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง สวนผักป้าดากำลังงาม ผักเขียวปีเนาะค่ะเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลย คลิปนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งผักค่ะ การยามแลงเนาะค่ะเนาะ เขียวปีสวยๆ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะเด้อที่เข้ามารับชมเนาะค่ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าดาได้ด้วยค่ะ สวัสดีจ้า